เหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยก สวยสมงานแต่งระดับหมื่นล้าน เจาะลึก 13 ชุดแต่งงานของออยนันทิสาสะใภ้หมื่นล้านแห่ง King Power วิวาห์หรูกับต๊อบอัยยวัฒน์ CEO King Power ควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปี โดยเมื่อเดือนตุลาคมในปี 66 ทางฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์แบบจัดใหญ่ปิดสนามฟุตบอลของ King Power Stadium ที่ประเทศอังกฤษเพื่อคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานสุดอลังการ ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะทยอยปล่อยภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติกลง IG ให้ได้ติดตาม ที่ถือว่าชุดแต่งงานของทางเจ้าสาวสมกับฐานะสะใภ้หมื่นล้านจริงๆ จะมีชุดอะไรกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลย มาเริ่มกันที่ชุดไทยชุดแรกกับชุดบรมพิมาน เป็นชุดไทยบรมพิมานจีบไหล่ สีงาช้างแขนกระบอก คอกลมมีขอบตั้งผ่าตรงช่วงด้านหน้า ด้านซิ่นมีการจีบหน้า มีชายพก นอกจากนี้ก็ยังมีลวดลายสวยงาม รวมถึงทางเจ้าสาวนั้นก็ยังสวมเครื่องประดับทับทรวง แล้วก็ต่างหู ต้องบอกเลยว่าชุดนี้เรียบโก้จริงๆ